เหล้าไม่ได้เขาบอกว่าทำไมมันยังขายเหล้าไม่ได้แล้วบอกว่า
กุญแจรถอ่ะ อยู่ในกระเป๋าค่ะ
เฮียเราไม่ได้
เราเลือกตั้งแล้วเขามาชี้เข้ามากลุ่มนี้
เสียงอะไรอ่ะ
กลุ่มไหนไม่รู้กลุ่มไหนกลุ่มไหน
เออ ก็เขาชี้เข้ามาข้างในชี้เข้ามาโต๊ะอะไร
ไหนอ่ะ เสียงไหนอ่ะ
อ๋อไม่ได้กิน
มันไม่
พี่แนนมาส้มตำไหมคะวันนี้
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ของของของพี่แนนอันเนี้ย
นี่นี่ ข้างบน
เนี่ย
ทำไงอ่ะ
เอาไปไหน
ถือก่อน
ได้
พี่หงเอาฝาก
ได้ลูก
ไอ้ยัง
ว้าย
ว่าอะไร
เอา
พี่แนนเล่นใหม่อ่ะตบพี่หน่อยดิ
มันวิวมันวิวยืนนี้ยืนนี้อ่าอ่ามือเลย
เอาถ่ายติดถ่ายติดลูกโป่ง
เอาใหม่ดิ
ถ่ายรูปไม่เห็นนะ
พี่ถือให้ก่อน
บอกเลย
ไหวไหมเมื่อวันหายดียังพี่
หายแล้วหายแล้ว
สบายสบาย
ไม่เห็นมีใครลงรูปเลย
ไม่ได้ถ่าย
ไม่มีใครถ่าย
ไม่ได้ถ่าย
ทำไมไม่มีรูป
ไม่ต้องพี่กี้ก่อนไหม
ไม่ได้ถ่ายสักรูปบอกเลย
จะไปลงรูปได้ไงอยู่บ้านพี่กี้กันหมด
เอาแล้วไง
ไม่ได้เออต่อว่าพี่เออ
นอน อย่าเพิ่งหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถอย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 
ไปนอน